ก็ วันนี้ มา แก้นะครับ แก้งานนะครับผม ลูกค้าสั่ง แปดสามแปด มานะครับผม เอ่อ แล้วก็ ขับมานะครับ ที่ใส่มานะครับผม ผมเห็น ช่วงท้ายขาปลานะครับ มันแปลกๆนะครับ ก็เลยแกะดูนะครับผม อ่า ถ้าตัวขาปลาพันไมโครเนี่ย น้ำหนักมันจะ ประมาณหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เบามาก ช่วงท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่มาทั้งหมด สามตัวนะครับ อ่า วิธีจ้ำสายนะครับผม เราก็จ้ำตรงนี้นะครับ จ้ำตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นคาบา ด้านของเอาเสียงเสียงออกนะครับ ก็คือสัญญาณตัวนี้จะผ่านคาปาแล้วก็ไปหา ไอ ซี เสียงซับนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี เบส อันนี้เสียงกลางนะครับ แล้วก็ผ่าน อ่า อ่า ไอ ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปเข้าคาปาตัวนี้ก่อน แล้วก็ออกมาที่ ไอ ซี นะครับ อ่า ตัวนี้ นะครับผมจะใส่ กล้องไม่ยอมโฟกัสนะครับ อ่า สามร้อย สามร้อยสามสิบ นะครับ สามร้อยสามสิบ ไมโครนะครับ อยู่ที่ ร้อยโวลต์นะครับ ส่วนด้าน ตรงนี้นะครับ เขาใส่มาสามตัวนะครับ ตรงนี้ ผม ผมถอดออกมาแล้วตัวหนึ่ง แต่อันนี้ผม มาแกะดูนะครับ อ่า ตัวนี้ผมจะใส่ที่ เก้าพัน ไมโครนะครับ สามสิบห้า โวลต์นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ อ่า แล้วก็ด้านสัญญาณเข้านะครับ ตรงนี้ R เป็น อาร์ หนึ่ง เค นะครับผมตรงนี้ แต่ผมเปลี่ยนเป็น ห้าจุดหก เค นะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะเปลี่ยน C หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ กล้องไม่ยอมโฟกัสนะครับผม อ่า เปลี่ยนเป็น สี่เจ็ดสาม นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น สี่เจ็ดสาม นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมก็ขอจบวิดีโอคลิปก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมโมเสร็จเดี๋ยวผมจะมาลองให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม